ให้โชคสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ผู้สุขคน ก็สิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยของคนสารคามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาช้าก็ดีกว่าบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ คนสารคาม มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวด งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเป็น มาสองตัวเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเพิ่นมาสองตัวเด้พี่น้องมาทั้งหนึ่งมาทั้งหาเด้เพิ่นให้เป็นบนล่างเด้พี่น้อง เพิ่นให้เป็นบนล่างแต่ว่าเพิ่น เน้นหนึ่งร่องหาแต่ว่าก็เข้าหนึ่งอยู่หนึ่งอยู่หลักร้อยก็ได้ ถ้าเฮาวิ่งก็ได้นะพี่น้อง จับคู่เพิ่นก็เน้นติดหนึ่งนะพี่น้อง บ่เข้า แต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าบนโอ้ยเลขวิ่งนี่มาทั้งสองตัวเด้ วิ่งหนึ่งก็ได้วิ่งหาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นขาดแต่สามเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขกลางมันก็ออกกันสามเจ็ดนี่เจ็ดก็มาเด้นี่ นี่เจ็ดก็มา ห้าก็มาหนึ่งก็มาเห็นบ่ เลขวิ่งหาตัวมาสามตัว เพราะฉะนั้นขาดสามกับสี่เนาะพี่น้องเนาะ ขาดสามกับสี่ แปดบ่มา หกบ่มา เบิ่งกันบัดนี้ งวดวันที่ หนึ่ง ธันวา เรื่องเลขวินเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าซื้อโลโก้ใส่ทีหลัง สอง หก เก้า เจ็ด ห้าอันนี้คือเลขวินเด้อพี่น้องเด้อเลขวินของเพิ่น เลขห้าตัวเลขวินเพิ่นห้าตัวพี่น้อง งวดที่แล้วก็ เลขวินห้าตัวมาสามตัว มีของเก่าให้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เป็นบนล่างคือเก่า สอง สองกับหก เพิ่นเน้นสอง ไปอยู่หลักร้อยซะละ เอา ถ้าไปอยู่หลักร้อยก็ได้คือเก่าได้อพี่น้องเด้อถ้าไปเขาวิ่ง หกเก้า หกเจ็ด หกห้าคือมีแต่เลขพี่เลขน้องแต่พี่น้องเฮามักบ่ มักบ่เลขพี่เลขน้อง หกเจ็ดหกห้านี่ สองเก้า สองเจ็ด สองห้าหกคู่ที่พี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักเจ็ดเก้า หรือมักเจ็ดห้าบ่ เก้าห้าบ่จับเอาเด้อพี่น้องจับเอาวินเอา หรือว่าหกสองนี่เพราะว่ามันเป็นเลขวินอยู่แล้วนี่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ปักหลักพร้อม บนล่างไปกลับไหมพี่น้องบนล่างไปกลับเด้อ ตัวเน้นเพิ่นก็เน้นติดสองนี่ล่ะนี่ ตัวเน้นของเพิ่น ให้ว่าเน้นติดสองเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเน้นสอง สองกับหกเพิ่นเน้นสองเด้ งวดที่แล้วก็มาทั้งตัวเน้นมาทั้งตัวรองแต่ว่าอยู่บนหมดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างบนหมดเลยนี่ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อม เทียบให้เบิ่งนำ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา คันมักคันชอบก็คือหาลอตเตอรี่กันแล้วบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องโอ้ยเพิ่นได้ใส่ เพิ่นได้ใส่ชื่อโลโก้อยู่ เอฟ ซี บัดนี้ถามว่าของผู้ใดบัดนี้ คนสารคามพี่น้อง เนาะ วันที่หนึ่งธันวานี่โค้งสุดท้ายแล้ว เพิ่นให้วิ่งสองกับหกเพิ่นเน้นสองส่วนจับคู่ก็คือ หกเก้าหกเจ็ดหกห้าเลขพี่เลขน้องหกเจ็ดหกห้านี่ สองเก้าสองเจ็ดสองห้าเพิ่นเน้นที่ติดสองนะพี่น้องได้อคนสารคาม พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา มักกะจัดบ่มักกะพานเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณคนสารคามหลายๆครับผมเอามันมาแง่ๆปังๆกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม